เป็นมา ไม่เสียคน
เข้ามาแล้วรางวัล ขอบคุณนะครับ พนักงานเวทีนะครับได้ยินแล้วเดี๋ยวมาเอาพรม ปูด้านหน้าเวทีด้วยนะครับพนักงานเวที ใครได้ยินแล้วช่วยบอกต่อๆไปด้วยครับ
ก็แสดงไปเรามา ปิดทองนะฮะมาปิดทองทำบุญกันก็ขอเชิญนะฮะ พี่น้อง ศรัทธาสาธุชน ที่มาเดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้ขณะนี้กำลังเข้มข้นขึ้นมหาชนพ่อแม่พี่น้องนั้นเดินทางมาอย่าง อุ่นหนาฝาคั่งแต่ทางทีมงานศรรามน้ำเพชรขณะนี้กำลังไล่รำบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าพระอุโบสถก็เดินทางมาถึงแล้วก็ขอเชิญนะฮะปิดทองกัน มาปิดทองกันก่อน นะฮะก็ยังไม่ทำการแสดงนะขอให้ มาสร้างบุญสร้างกุศล นะครับขณะนี้ ถึงแม้ว่าทีมงานลิเกศรรามน้ำเพชรก็จะแสดง ที่ทำการไล่รำบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หน้าพระอุโบสถแล้วพี่น้องก็เข้ามานะเข้ามาบูชา มะลิมาลาบุภามาลัยดอกไม้ธูปเทียนทอง
ขอบคุณนะครับ
นะฮะเดินทางมา
ขอบคุณนะครับ
ถึงใหม่ๆก็จะเลยจากขวามือของท่านนั้นเป็นกองอำนวยการ นะฮะ กองอำนวยการดอกไม้ธูปเทียนทอง ไม่มีสนนราคา ราคาอยู่ที่ศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องนั้นตั้งใจ นำปัจจัยใส่ตู้นะนำปัจจัยใส่ตู้แล้วนำดอกไม้ธูปเทียนทองไป บูชา ต่อองค์หลวงพ่อแสงไตรภูนะฮะ ซึ่งขณะนี้ผู้คนต่างเนืองแน่นบริเวณหน้าหลวงพ่อก็ แหวกว่ายนะครับ ก็เชิญเลยนะครับที่ เดินทางเข้ามาในบริเวณวัดขณะนี้ทีมงานลิเกยังไม่ทำการแสดงนะฮะ
ลิเกศรรามน้ำเพชรนะคะที่เราสองนะครับมาแสดงความสามารถอาจารย์สอน
ก็ มาทำบุญกันก่อนสร้างบุญสร้างกุศล ติดพระป่าลอยฟ้า
และขอบคุณแฟนคลับกันลิเกศรรามน้ำเพชรทุกท่านที่เดินทางสาย
นะฮะ บริเวณ ทางด้านหน้ากองอำนวยการนะฮะ
ขอให้ ยังเรือ
จับจองเป็นเจ้าของ ธูปเทียนทองนะครับสร้างบุญสร้างกุศลกันก่อนวันนี้
สำหรับช่วงนี้เชิญทีมงานไร่เทพครับพร้อมแล้วด้านหน้าเวทีเลยครับ
นะ พระป่านั้นจะได้
สวัสดีครับผมขอเสียงปรบมือดังต้อนรับไร่เทพหน่อยครับ
ชักขึ้นไปสูงติดโพเงินโพทองโพจำลองโพ
ปรบมือหน่อยเร็วแม่จ๋าใครเข้าไปร่วมกิจกรรมกับที่บูธไร่เทพของเราบ้างยกมือหน่อยเร็ว
สมมุติในพระพุทธศาสนาเป็นโพ พ่อโพแม่
ได้อะไรกันมาบ้างครับผม
นะ ติดที่อุ้ม
ได้ร่มกันมา
โพเงินโพทอง
ได้กระติกน้ำได้เสื้อได้หมวกได้อะไรกันเยอะแยะเลยกระเป๋าก็มีก่อนอื่นนะครับต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรี
นะ แล้วท่านที่จะเติมน้ำมันตะเกียงหรือ
นะครับพ่อแม่พี่น้องชาว บริเวณใกล้เคียงวัดบางคลานและก็จากทุกๆสถานที่
จะสร้างกระเบื้องเครื่องปรุงหลังคาก็ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอำนวยความ
ก่อนอื่นนั้นนะครับ กระผมสจวตราชันนะครับวันนี้นะครับได้มากับคุณเชอรี่มนพิชิตนะครับซึ่งคุณเชอรี่นั้นนะครับได้เป็นประธานบริหารนะครับ
สะดวก นะฮะ ก็ขอเชิญเจริญศรัทธานะ
บริษัทริชเชอร์หรือว่าเป็นผู้บริหาร
พ่อแม่พี่น้องเจ้าขา เดินทาง
นะครับปุ๋ยตาไร่เทพหรือว่าผู้บริหารช่องทีวีช่อง
มาทำบุญกันก่อนนะ มาสร้างบุญสร้างกุศล ก่อนที่ จะไปรับชมลิเก
รันทุ่งทีวีนั่นเองนะครับ
หน้าตาดนตรีศรรามน้ำเพชร
และตอนนี้ ในนามของจวราชันนะครับตัวแทนของไร่เทพจะให้คุณเชอรี่นะครับ
วันนี้ก็ น่าชื่นใจชื่นใจ พี่น้องนั้น เดินทางกันมา
ได้แนะนำบริษัทนะครับริชเชอร์หรือว่าไร่เทพของเรานั่นเองปรบมือดังต้อนรับคุณเชอรี่มนพิชิตสักครั้งครับ
อุ่นหนาม ฝากข้างนะฮะก็ ก็
สวัสดีค่ะ
ขอให้ดูแลและอำนวยความสะดวกต่อ
นะคะบริษัทบุญชูจำกัดเป็นผู้ผลิตและจำหน่าย
ศิลปินนักแสดงด้วยนะฮะ ก็ อย่า ไป งุงหรือไป
อาหารเสริมพืชและปุ๋ยทางใบตราไร่เทพค่ะ
ใกล้ชิดมากก็
บริษัทมีความมุ่งมั่นอย่างยิ่งนะคะในการผลิต
เมื่อชม นาฏดนตรีแล้ว
ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร
นะตอนนี้ก็อิ่มอกอิ่มใจได้บุญได้กุศล
ที่มีความปลอดภัย มีคุณภาพสูง
เดินทางมา
และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
เข้ามาแล้วก็ขอเชิญกันเลย
เรามีความเชื่อมั่นค่ะว่า
บัตร จำหน่ายเก้าอี้นะฮะใบละ100 บาท 100 บาท
ลูกค้าจะได้รับ
นะฮะก็
ผลิตภัณฑ์ที่ดี
เจ้าหน้าที่ทางวัด
มีความปลอดภัยทั้งต่อผู้ใช้
ไปช่วยดูแล
และผู้บริโภคค่ะ
อำนวยความสะดวกกับ
เรามีการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องค่ะ
พี่น้องผู้ชมที่เดินทางมาด้วยนะฮะ ช่วยกันช่วยกันนะวัยรุ่น
จะทำให้พืชและผลผลิต
วลัยคานะเข้าไป
ของเกษตรกร
ช่วยกันดูแลเรื่อง
มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
สถานที่เก้าอี้นะเพราะว่าพี่น้องนั้น
มีผลผลิตที่มากขึ้น
มากันจำนวนมากและ
บริษัทเราได้ดำเนินธุรกิจมา
เราก็เกรงว่า
เป็นเวลา 9 ปีแล้วค่ะ
จะ
นอกจากนี้นะคะเรายังมีช่องลั่นทุ่มทีวีค่ะ
ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย นะทางด้านนี้ก็มา
ช่องลั่นทุ่มทีวีจะเป็นรายการ
ทางนี้ก่อนนะมาที่กองอำนวยการ
ที่เกี่ยวกับการเกษตรนะคะ
นะฮะ
และก็มีรายการลิเก
มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง
ไก่ชนวัวชน
มะลิมาลาบุภา
เพลงลูกกรุงเพลงลูกทุ่งค่ะ
มาลัยนะไป บูชาหลวงพ่อแสงไตรภูมิ
สามารถติดตามรับชม ลิเกได้ที่ช่องลั่นทุ่มทีวี
พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะวันนี้ดวงท่าน
กล่อง PSI หมายเลข 96 ค่ะ
จะได้เปิด
ขอบคุณค่ะ
นะทรัพย์จะได้เปิดชีวิตครอบครัว
และตอนนี้นะครับผมอยากจะขอกราบเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาชมทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับ
นั้นจะได้เปิดหรือจะขึ้นไป ปิดทอง วิหาร มณฑป
ตอนนี้นะครับทีมงานศรรามน้ำเพชรยังไม่ได้เปิดฉากทำการแสดง
นะหลวงพ่อ กนกแสงทองหรือรอยพระพุทธบาทเอามาทางนี้ก่อนจ้ะ
บูธไล่เทพของเรานะครับอยู่ด้าน
คุณหนูคุณน้อง
ทาง เข้าประตูด้านหลังของพ่อแม่พี่น้องนะครับ
สาวๆนะ มาปิดทอง
เชิญนะครับทุกท่านเข้าไปร่วมกิจกรรม
กันมาบูชา ดอกไม้ธูปเทียนทอง
ทำกิจกรรมฟรีกับพวกเราได้นะครับเรามีของมาแจกฟรีโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ทำเกษตรกรรม
นะฮะ ทางวัดเราไม่ได้ตั้งเป็นราคา อยู่ที่ศรัทธาของ
หรือว่าปลูกพืชผักสวนครัว
พ่อแม่พี่น้องบุญแล้ว
สินค้าไร่เทพนะครับติดต่อด้านล่างนะครับสำหรับไร่เทพ
ชีวิตของท่านจะได้สว่าง ท่านจะได้ทุกอย่างในโลกานะฮะ
เรามีบูธมาจำหน่ายนะครับมีบูธมาลงไว้
วันนี้ประตูบุญประตูเงินประตูทองเปิดแล้ว
เพื่อเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับให้กับทางวัด ก็กราบขอบพระคุณ นะครับ
นะลิเกยังไม่เปิดทำการแสดงนะฮะ
ไม่ต้องลังเลนะครับ
ตอนนี้ก็มาสร้างบุญสร้างกุศลกันก่อนนะเดินทางมาถึงแล้ว
ไม่ต้องลังเล ตรงไหนพอมีที่ว่างนะครับ
มากันมากหน้าหลายตาจริงๆนะฮะ
ติดต่อสอบถาม เจ้าหน้าที่ ด้านหน้าประตูทางเข้า แล้วก็ มารอชมผลงานการแสดงของทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังกับผลงานการแสดงอย่างแน่นอน นัด ไฟ LED ดับตรงไหน
ศรรามมาวลันคาปีนี้เป็นปีที่3นะฮะเป็นปีที่3แล้วนะฮะ
ช่วงนี้ก็จะหยุดใช้เสียงทางวัดนะครับใช้เสียงไปก่อนแล้วก็
ก็ ครับ
ท่านผู้ชมที่มาถึงแล้ว อีกสักครู่นะครับได้ชมผลงานการแสดงอย่างแน่นอน
ครับ ขอบคุณ ฮะพี่ป๊อก ครับรู้จักชื่อนะฮะ ก็ มาครั้งที่3แล้วนะ
นักร้องขอพอแค่นี้ก่อนครับพอแล้วนะครับ
ก็ วันนี้มากันมากมายเหลือเกินก็ขอเรียนเชิญนะเดินทางมาถึงแล้วนะจอดพาหนะในที่ปลอดภัยแล้วก็มาสร้างบุญสร้างกุศลกันบุญกุศลนั้นจะเสริมส่งนะให้ชีวิตของท่านนั้นพบแต่ความสุขความเจริญนะสร้างบุญแล้วก็ค่อยไปนั่งชมลิเกนะฮะเก้าอี้ของเราตอนนี้เหลือตัวละ100
พอแล้วครับพอแล้ว
บาทนะแล้ว คุณพี่คุณน้องคุณเจ๊